คุณผู้ชมคะ One Day with CEO ในวันนี้ค่ะ อย่างที่ได้เห็นไปในช่วงของการเปิดรายการนะคะ เรากำลังย้อนพูดคุยไปถึงเรื่องราวของการเกิดอุทกภัยในปี 2554 ที่ผ่านมาเมื่อช่วงปลายปีนะคะ ก็ต้องบอกว่าในวิกฤตนั้นก็ยังมีโอกาสค่ะ ในเรื่องร้ายๆที่ผ่านมา ก็ยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะเรื่องราวของอาสาสมัครที่เราเห็นกันค่ะ ต้องบอกว่ามีหลายกลุ่ม แล้วก็หลายคนมากที่เสียสละทั้งแรงกายและก็แรงใจรวมถึงทุนทรัพย์มาช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยด้วยกันเองนะคะ หนึ่งกลุ่มวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันค่ะ คือกลุ่มปลาจะเพียรค่ะ เขามารวมตัวกันได้อย่างไรบ้าง แล้วก็เขาช่วยเหลือด้านใด เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันค่ะ วันนี้แนนเองนะคะ ได้รับเกียรติจากคุณหมีค่ะ ธนภณ เศรษบุตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นหัวหน้ากลุ่ม แต่จริงๆ เหมือนจะไม่ค่อยอยากรับคำนี้เท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนเป็นเพื่อนๆกัน
เพื่อนๆกันมากกว่าครับใช่
นะคะ แต่เป็นตัวแทนของกลุ่ม แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มก็แล้วกัน มาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ เริ่มแรกเลยค่ะพี่หมี ขออนุญาตเรียกพี่หมีนะคะ
ครับ
ต้องบอกในนิดนึงว่า ช่วงของการเกิดอุทกภัยเนี่ย คนอื่นเขาก็ไปช่วยกันในเรื่องของการให้น้ำแจกอาหาร ไปช่วยยกกระสอบอะไรต่างๆ แต่ทำไมเราถึงได้คิดค้นเรื่องราวของปลาจะเพียรว่าจะไปช่วยในด้านของการตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคือตอนนั้นเรามองว่า ถ้าเกิดหลังเกิดน้ำท่วมแล้วเนี่ยมันต้องมีทรัพย์สินเสียหายมากมายหลายคนต้องสูญเสียอาชีพไปเราก็เลยมองต่อว่าถ้าในช่วงเข้าสู่เฟสฟื้นฟูเนี่ย
ค่ะ
พวกเราอาสาสมัครจะทำอะไรกันได้บ้างตรงนี้ก็เลยเป็นเริ่มต้นที่มาว่าแบบเอ้ยเราอยากจะเข้าไปช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูอาชีพ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
โดยที่แบบ อาสาสมัครหลายคนก็มีความถนัดต่างกันไปในเรื่องของการตลาดในเรื่องของการดีไซน์
ค่ะ
จะเอาตรงเนี้ย skill ตรงเนี้ยครับเข้าไปช่วยชุมชนยังไงได้บ้าง
อือฮึ
นี่ก็เลยเป็นที่มาว่าเป็นไอเดียเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
กลุ่มที่บอกไว้ว่ามีการเข้ามาร่วมมือเพื่อช่วยเหลือเนี่ยมีอยู่หลายกลุ่มด้วยนั้นดูอยู่มีกลุ่มอะไรเป็นหลักๆบ้างคะ
ครับก็จะมีทางนิตยสาร A Day นะครับมี
อืม
TCDC มีไทก้าสถาบัน Change Fusion แล้วก็มีสกสสำนักงานสร้างเสริมกิจการเพื่อสังคมครับ
อือฮึอยู่ๆทำไมถึงมารวมตัวกันได้ล่ะคะ
คือก็เริ่มจากไม่กี่คนครับเริ่มจาก A Day ก็คุยกับ TCDC คุยกับ Change Fusion แล้วก็เริ่มชวนกันต่อไปว่าเอ้ยใครรู้จักเพื่อนใครรู้จักคนไหนบ้างที่น่าจะเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ได้ก็เริ่มชวนกันมาแล้วมันก็เลยเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ อือฮึ อือฮึตอนนี้เรียกว่าใหญ่ขนาดสักประมาณกี่คนที่เป็นคนดูแลแล้วคะ
คือถ้าเกิดเป็น ทีมหลักที่เหมือนกับช่วยกันคิดช่วยกันวาง direction ของปลาจะเพียรจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีอยู่ประมาณ10คนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
10คนด้วยกันโดยประมาณที่ดูแลกลุ่มอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะคะเรื่องราวรายละเอียดล่ะคะกลุ่มปลาจะเพียรอธิบายหน่อยค่ะว่าเราช่วยเหลือสังคมตรงนี้ยังไงบ้าง
ครับ ก็คือแต่ตอนนี้เราไม่ได้โฟกัสอยู่แค่เรื่องน้ำท่วมแล้วนะครับตอนนี้ของเราคือมาในเรื่องของการว่าอาสาสมัครเนี่ย
ค่ะ
จะไปช่วย ส่งเสริมชุมชนที่เขามีสินค้าและบริการอยู่แล้วเนี่ยให้มันดีขึ้นได้ยังไง
อือฮึ
เราก็คือจะเริ่มต้นด้วยการเข้าไปคุยกับชุมชน สิ่งที่เขาอยากจะทำสิ่งที่เขาเห็นว่าอยากให้ชุมชนเขาเดินต่อไปยังไง จากนั้นเราก็จะเอา skill ของอาสาสมัครที่เราพอมีเนี่ย
ค่ะ
เข้าไปจับ match ครับ
อืมเหมือนกับเป็น consult เป็นที่ปรึกษาให้แบบนี้เหรอคะ
จะเป็นมากกว่าที่ปรึกษาคือเราลงไปทำกับเขาด้วยจริง ๆ เลยอะครับ
ลงไปทำเลย
ใช่ครับผม
อาทิเช่นค่ะ
อย่างเช่นอย่างกลุ่มชุมชนคลองลัดมะยม เขาเป็นชุมชนเครื่องเทศ
อือฮึ
เขาต้องการอยากจะ เหมือนกับ ให้เวลาคนไปเที่ยวชุมชนเขาสามารถซื้อของติดไม้ติดมือกลับไปได้ อยากได้เป็นเครื่องเทศ
อืมของฝาก
ใช่ครับผม
ค่ะ
ทางทีมเราก็เลยมาช่วยกันดูว่าเฮ้ยเนี่ยชุมชนอยากจะทำพวก
อืม
เครื่องแกงเครื่องเทศที่แบบสามารถแพ็คกลับบ้านได้ทำยังไงได้บ้างแต่เราจะไปหาดีไซเนอร์มาช่วยดีไซน์แพ็กเกจยังไง
อือฮึ
เราจะมาช่วยกันแบบดูในเรื่องของเทคโนโลยีการบรรจุภัณฑ์ยังไง
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับคือเราก็ต้องไปช่วยถึงขั้นนี้เลย
อือฮึเริ่มต้นกลุ่มแรกตอนที่มีปัญหาอุทกภัยตอนนั้นคือกลุ่มอะไรคะ
ตอนนั้นเราคัดเลือกมา 3 กลุ่มครับ
อือฮึ
คือมีกลุ่มมจรเป็นกลุ่มที่เป็นศูนย์พักพิงของมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่อยุธยา
ค่ะ
มีกลุ่มชุมชนคลองลำแม่ยมตรงนี้โดนน้ำท่วมเต็มๆ อีกกลุ่มหนึ่งอาจจะยังไม่ดูอ้อมๆนิดนึงคือกลุ่มไทรอาร์มแต่ตอนนั้นที่เราสนใจเพราะว่าเขาเองก็แบบมีโครงการอยากทำช่วยน้ำท่วมเหมือนกัน
อือฮึ อ๋อ Triumph ที่เกี่ยวกับชุดชั้นในผู้หญิงนี่เหรอคะ
ทริอาร์มครับเขาเป็นกลุ่มแรงงานที่ตอนนั้นถูกเลิกจ้างออกมา แล้วก็
อะฮะ
แทนที่จะ นั่งประท้วงเขามองว่าประท้วงต่อไปไม่ได้อะไรเขาเลยแบบมา เปิดของตัวเองกันเองเลย
อือฮึเขาทำเกี่ยวกับอะไรคะสินค้าของเขา
ทำเป็นชุดชั้นในเหมือนกันครับทำกางเกงในทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อทำเป็นกางเกงในแบบนี้
คือเอา skill ที่เขาได้ จากการทำโรงงานมาแต่พอถูกเลิกจ้างมาเขาก็เลยแบบเอาความรู้ที่เขามีเนี่ยมาต่อยอดของตัวเองกันต่อ
อือฮึกลุ่มต่างๆที่เขาประสบปัญหานี่เขาเข้ามาหาเราเองหรือว่ายังไงคะเราไป
มีทั้งที่เรา approach เข้าไปแล้วก็บางส่วนใหญ่เราจะเป็น approach เข้าไปในช่วงแรกแต่ช่วงหลังก็เริ่มมีกลุ่มอื่นติดต่อเข้ามาเหมือนกันว่าอยาก ทำงานร่วมกับปลาจะเพียรครับ
อือฮึ อือฮึตอนนี้เรามีทั้งหมดหลายกลุ่มที่เข้ามาร่วมกันแล้ววิธีการล่ะคะสมมุติว่าเราได้1กลุ่มมาแล้วอย่างเช่นกลุ่มของคลองลัดมะยมอย่างงี้
ครับ
เรามีการวางแผนหรือว่าวางกลยุทธ์ร่วมกันยังไงบ้างคะ
คือ เบื้องต้นเราก็ต้องดูก่อนครับไปคุยกับชุมชนว่าชุมชนเขาอยากทำอะไรจริงๆ
อือฮึ
แล้วจากนั้นเราก็มาดูในทีมเราเนี่ย ว่าสิ่งที่ชุมชนเขาอยากจะทำเนี่ยเรา support ยังไงได้บ้างจากนั้นเราจะเริ่มมีการแบ่งงานกันในทีมครับ
ค่ะ
อย่างเช่นในเรื่องของ communication โอเคอาสาสมัครทีมนี้รับไปในเรื่องของการผลิต ใครจะเป็นคนช่วยดูคือเราก็มีการแบ่งเหมือนกับแบบเป็น
อือฮึ
person in charge ของแต่ละ task ในโปรเจกต์นั้นๆนะครับ
ของตลาดอื ม อะฮะมีการแบ่งกันอย่างชัดเจน
ค่อนข้างชัดเจนครับใช่
อย่างเช่นพี่หมีเอง ด้านไหนเป็นพิเศษคะในการลงมาดูแล
คือ อย่างผมหลักๆคือจะดูแบบ ปลาจะเพียรในภาพรวมแล้วในทุกโปรเจกต์เนี่ยผมจะต้องเข้าไปแบบเอี่ยวในทุกโปรเจกต์มองในภาพรวมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อือฮึ อือฮึส่วนมากถ้าเป็นเรื่องของชมรมหรือว่ากลุ่มแบบนี้ก็จำเป็นต้องใช้จำนวนเงินจำนวนเงินเหล่านี้มาจากไหนล่ะคะ
คือตัวปลาจะเพียรเองเนี่ยเรามีการทำสินค้า Raise Fund ด้วยคือในการของ ขายเสื้อขายถุงผ้าอะไรครับเพื่อ raise fund กันก่อนเพื่อแบบมาเป็นเงินทุนในเริ่มต้น
อือฮึ
แต่ว่าในช่วงแรกเราก็ยังไม่ได้ถึงขั้นต้องใช้เงินทุนอะไรมากมายอะครับผม
ค่ะ อ๋อเรามีเองก็มีสินค้าของทางกลุ่มเนี่ยจัดจำหน่ายอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะอาทิเช่นถุงผ้าแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ก็เป็นถุงผ้าแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเสื้อยืดอะครับผมแล้วก็มีเข็มกลัดปลาจะเพียร
อะฮะวางขายกันแบบมีหน้าร้านเลยหรือว่า
อ๋อยังครับปกติเราขายตามงานอีเวนต์ครับ
ออกงานอีเวนต์
ออกงานอีเวนต์แล้วก็ไปตั้งบูธขายแล้วตอนนี้เรากำลังพยายามเรากำลัง develop ตัวเว็บไซต์ขึ้นมาอยู่ซึ่งอีกหน่อยก็จะเป็นแบบขายช่องทางออนไลน์ได้ด้วยและอีกหน่อยสินค้าชุมชนที่เราทำขึ้นมาเนี่ยก็สามารถขายตรงช่องทางออนไลน์นี้ได้เหมือนกัน
อือฮึตอนนี้เองหลักๆก็ต้องบอกว่ามีอยู่3กลุ่มที่บอกแนนเอาไว้ active อยู่2กลุ่ม
ครับผม ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะมีอะไรบ้าง
ก็กลุ่มแรกอย่างที่เล่าไปคือชุมชนคลองลัดมะยมนะครับเป็นชุมชนที่อยู่ตรงแถวๆพุทธมณฑลสายหนึ่งอันนี้ก็โดนน้ำท่วมหนัก
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
คือชุมชนเนี้ยเขาเป็นชุมชนที่ ปลูกเครื่องเทศเครื่องแกงอะครับ เรียกว่าแบบเก่าแก่ชุมชนของกรุงเทพเลยและเป็นชุมชนที่น่าสนใจเพราะว่า ตรงนั้นรู้สึกเหลืออยู่ชุมชนเดียวที่ ยังไม่มีการขายที่และเปลี่ยนเป็นหมู่บ้านจัดสรร
เออคือเหมือนยังมีวิถีชีวิตแบบชุมชน
ใช่ครับใช่
แบบสมัยก่อนอย่างนั้นอยู่เหรอคะ
ครับยังเป็นตลาดน้ำยังมีการทำ ปลูกผักทำการเกษตรกันอยู่ซึ่งตัวหัวหน้าชุมชนเขามองว่าเขาอยากจะรักษาตรงนี้ไว้ไม่อยากให้อีกหน่อยแบบคนรุ่นใหม่เข้ามาปุ๊บคนรุ่นเก่ารุ่นแก่เริ่มล้มหายตายจากไปก็มีการขายที่แล้วเปลี่ยนชุมชนเป็นหมู่บ้านจัดสรรเป็นพื้นที่เมือง
อือฮึ
อยากจะรักษาความเป็นชุมชนเครื่องเทศตรงนี้เอาไว้อะครับ
อะฮะตัวเราเองก็คือลงไปช่วยตรงนี้แต่ว่าก็ยังรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมของเขาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เรามีการนำความเป็น ชุมชนเมืองเข้าไปหาเขาไหมคะ
อ๋อไม่ครับตรงนี้เหมือนเป็นสิ่งที่เราเคยคุยตั้งแต่แรกว่าปลาจะเพียรจะไม่พยายามเอาความเป็นชุมชนเมืองเนี่ยยัดเข้าไปให้กับชุมชน แต่เราจะดูว่าชุมชนเขาต้องการอะไรจริงๆกันแน่แล้วเราจะสามารถ
อืม
ช่วยส่งเสริมชุมชนในแบบที่เขาต้องการยังไงได้โดยที่เราไม่ไปขัดกับวิถีชีวิตเดิมของเขาอะครับ
อือฮึไหนๆก็ไหนๆเราขอเจาะเรื่องของคลองลัดมะยมเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อย
ครับผม ได้ครับ
พอเริ่มต้นพอเราเข้าไปหาทางด้านคลองลัดมะยมปุ๊บเป็นไงคะหัวหน้าหมู่บ้านก็มาคุยกับเราเป็นการ sharing กันอย่างงี้เหรอคะ
ใช่ก็คุยกันว่าเออชุมชนมีปัญหาอะไรชุมชนเขาแล้ววิสัยทัศน์ของ กลุ่มผู้นำชุมชนเนี่ยเขาอยากจะทำอะไรเขาต้องการเห็นอะไรในชุมชน
ค่ะ อืม อือฮึ
มาอย่างนั้นนะครับ
ก็มาคุยกับเราพอคุยเสร็จเรียบร้อย
มาคุยกับ คุยเสร็จ
กระบวนการต่อไปคืออะไรคะ
คือเราจะวางแผนร่วมกันว่าเขาอยากจะทำอะไรแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะเราอยากจะทำอะไรก่อนอย่างเช่นตอนนี้เขามีไอเดียว่าอยากจะทำเป็น
อืม
เครื่องแกงแบบแพ็คสำเร็จรูปเพื่อให้แบบคนสามารถนำกลับไปกินที่บ้านได้
ค่ะ
แล้วก็มาดูกับเขาว่าเออเขาทำอะไรอยู่บ้างมีอะไรแกงเขียวหวานแกงส้มอะไรบ้าง
อืม แต่ปกติจะเป็นมัดถุงว่าอย่างนั้นเถอะ
เออปกติเขายังแทบจะไม่มีด้วยซ้ำปกติคือแบบคนก็มากินเป็นจานๆที่นั่นเลย
อ๋อโอเคก็ใครอยากจะทาน
ครับผม
สูตรแกงเขียวหวานของคลองลัดมะยมก็ต้องไปทานที่คลองลัดมะยมเท่านั้นแต่เขาอยากจะนำออกมาแล้วตอนนี้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อะฮะวิธีการก็คือเราก็เลยเข้าไปดูให้
ใช่เข้าไปดูให้ว่าเขาจะพัฒนาสินค้าตัวเนี้ยขึ้นมายังไงได้บ้าง
อือฮึ
ครับ
เลือกยังไงคะในการพัฒนาสินค้าเราเองก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้านเครื่องแกงหรือว่าด้านอะไรเป็นพิเศษอย่างงี้ทำยังไงอะคะ
ครับ ตรงนี้คือยังไงกลุ่มปลาจะเพียรเป็นกลุ่มอาสาสมัครอยู่แล้วซึ่งอาสาสมัครที่ มาเข้าร่วมกับปลาจะเพียรหรือที่ แจ้งความจำนงว่าอยากจะเข้ามาช่วยเนี่ย
ค่ะ
ก็มีหลากหลาย
อือฮึ
เราก็เลยมองว่าเนี่ยโอเคเราก็เลย พยายามหาแล้วใน database ของเรามีคนไหนบ้างที่พอจะมีความรู้เรื่อง food sci ความรู้เรื่องของการบรรจุภัณฑ์เราก็จะพยายามดึงคนเหล่านี้เข้ามาครับ
อือฮึ อือฮึ แล้วมีการเปิดรับสมัครเลยไหมคะว่าตอนนี้เรากำลังขาด food sci อยู่นะเราต้องการนะมีไหมคะ
อ๋อมีครับมีแต่ปกติ
อ๋อก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ครับผมเหมือนกับ บริษัททั่วไปหางานเลยครับก็เปิดเลยปลาจะเพียรต้องการอาสาสมัครทางด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
คำว่าอาสาสมัครตรงนี้สมมติว่านายมีความสามารถเรื่อง food sci แต่แนนอยากจะสอบถามนิดนึงว่าเอ๊ะถ้าเราจะต้องลงมือตรงนั้นอันนี้ลองถามดูนะคะว่า
ครับผม
จะมีเรื่องยังไงคะเรา แค่เป็นการตอบแทนน้ำใจหรือว่าจะมีเรื่องของตัวเงินลงมาเป็นจ่ายค่าจ้างเราด้วยแบบนี้
อ๋อไม่ได้มีการจ่ายเป็นค่าจ้างครับแต่ว่าอย่างสมมุติถ้าต้องลงพื้นที่หรืออะไรก็อาจจะแบบมีโอเคช่วยค่ารถกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึจะเป็นอย่างนั้นคือเป็นความสมัครใจของอาสาสมัครที่มีเวลาว่างก็เข้าไป
ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ดำเนินการไปถึงไหนแล้วคะของรัฐมยม
ตอนนี้อยู่ในช่วงของขั้นตอนที่เราพยายามจะ finalize ตัวสูตรเครื่องแกงเขาปกติก็คือเขาไม่เคยมีการวัดกันนะครับว่าแบบจะทำแกงสักหม้อหนึ่งต้องใช้ตะไคร้กี่โลอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้
อืมเขาไม่มีการ
ยังไม่มีการวัดอย่างนั้นใช่เราก็พยายาม
ตรงนั้นเลย เริ่มตรงนั้นก่อน
เริ่มตรงนั้นก่อนใช่ครับแบบก็เราก็เอาอาสาสมัครที่เรามีเนี่ยลงไปนั่งกับชาวบ้านเลยนั่งโขลกเครื่องแกงด้วยกันแล้วก็
อือฮึ
วัดทีละอย่าง แล้ว
อ๋อก็คือเราไม่ใช่เป็นแบบว่าเป็นผู้ให้เท่านั้นแต่เป็นผู้ลงไปกระทำตรงเขาตรงนั้นด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไปวัดให้เขาอะไรเรียบร้อยทุกอย่าง
ใช่ไปนั่งทำกับเขาวัดเขาแล้วก็เอามาลองชิมดู ก็ขั้นตอนนี้ใช้เวลานานเหมือนกันเพราะบางทีแบบทำ2ครั้งรสชาติไม่เหมือนกันก็ต้องมาดูแล้วเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม แล้วแก้ปัญหาถูกไหมคะสำหรับการสมมติว่าต้องใช้อันนี้2ช้อนอันนี้1ช้อนแล้วรสชาติตอนนี้มันสมดุลกันยังคะ
ก็มันยังมีความแตกต่างบ้างเพราะว่าแบบที่ชุมชนเขาบอกมาครับเพราะว่าแบบบางทีพริกซื้อจากต่างที่กันเอามาจากต่างที่กันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อืม
มันก็รสชาติก็ต่างกันนิดหน่อยแล้วแต่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่เรียกว่ายังรับได้อะครับ
อือฮึถัดไปจะเป็นอะไรคะสำหรับของมัธยมเป็นการเริ่มมองหา packaging หรือยังคะ
ใช่ครับตอนนี้คือเรากำลังเริ่มหาอาสาสมัครที่ทำเรื่องของ Food Sci อยู่
อือฮึ
ว่า
ประกาศตรงนี้เลยก็ได้เนอะจริงๆแล้วใครสนใจอยากมีความรู้ด้าน
ใช่ครับ <chuckles>
food sci ก็
ครับ
ติดต่อเข้ามาได้ขึ้นเบอร์ให้หน้าจอกันละกันเรียกว่าเป็นการช่วยเหลืออีกหนึ่งช่องทางแล้วกันนะคะเพราะว่าคนคลองมะยมเนี่ยถ้าฟังแล้วก็มีความภูมิใจและความเป็นไทยก็ยังอยู่
ครับผม ครับผม
เขาอยู่แถวไหนนะคะ
อยู่ตรงใกล้ ถ้ามาจากถนนกาญจนาภิเษกก็คือจะอยู่ตรงช่วงก่อนถึงบางแคครับ
อือฮึเข้าไปดูได้ไหมคะตอนนี้เข้าไปลอง
ไม่ไกล ได้ครับปกติจริงๆแล้วชุมชนเนี้ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วเป็นตลาดน้ำอะครับวันเสาร์ที่ก็จะคนค่อนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ
ไปเที่ยวตลาดน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะคะก็ลองไปชมกันดูก่อนละกันนี่สำหรับคลองลัดมะยมที่แรกที่ถัดไป
ครับ ครับผม ที่ถัดไปเป็นกลุ่ม Tri Arm ครับอย่างที่เล่าไปว่าเป็นกลุ่มที่ทำพวกชุดชั้นใน
อือฮึ ค่ะตรงนั้นเป็นยังไงคะที่ขอความช่วยเหลือมาครั้งแรกคืออะไร
คือเขาต้องการจะ พัฒนาสินค้าเพิ่มเติมคือเขาเป็นคนจากกลุ่มที่มาจากทำโรงงานใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบางทีก็อาจจะยังขาดในเรื่องของแบบ เรื่องของการดีไซน์
จากโรงงานขออภัยค่ะคือแรงงานที่ทำอยู่
แรงงานที่เย็บผ้าเลย
อ๋อแรงงานตรงนั้นเขามาขอความช่วยเหลือตัวเองคือมีกลุ่มที่เขาโดนไล่ออกเหรอคะ
ครับ ใช่ครับเขาโดนแบบไล่ออกมาเพราะเขาเป็นสหภาพแรงงานตรงนั้น
โอเคก็เจอน้ำท่วมตรงนั้นด้วยก็เลยต้องจำเป็นต้องออกมาแล้วเหมือนกันนะคะ
เออไม่คือเขาออกมาตั้งนานแล้วแต่ว่าตอนนั้นคือเขาออกมาหลายปีแล้วครับแต่ว่าตอนนั้นที่เขาแบบมีไอเดียกันว่าเขาเองก็อยากจะแบบ
อืม
ช่วงน้ำท่วมเขาก็มีแบบขายให้แบบบริจาคพวกชุดชั้นในของเขาเนี่ยให้กับพวกกลุ่มทหารให้กับพวกผู้ประสบภัยด้วยเหมือนกัน
อือฮึ
แล้วเขาก็มองว่าแบบ อยากจะทำเรื่องของการฝึกอาชีพของกลุ่มคนที่โดนน้ำท่วมด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยมองว่าเอ้ยมันน่าจะมีทาง
อือฮึ
ร่วมมือกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
นะคะก็เลยมาร่วมมือกันพอร่วมมือแล้วเป็นยังไงคะตรงนี้
ก็ร่วมมือกัน ตอนนี้คือเราก็อยู่ในช่วงของการต้องเริ่มพัฒนาสินค้าของ Triarm ก่อนว่า Triarm เองก็แบบ ถามว่าถึงเขาจะแบบมีการทำชุดชั้นในขายอยู่บ้างแล้วแต่ว่าในเรื่องของการเงินเขาก็ยังไม่ได้แบบเรียกว่าจะ smooth ขนาดนั้นนะครับ
อือฮึ
เราก็เลยต้องเขาเลยมองว่าเอ้ยถ้าเกิดมีสินค้า ที่ออกมาแบบดีๆหน่อยที่สามารถขายได้ในราคาที่ดีขึ้น
อืม
มีวิธีการขายที่ดีขึ้น
อืม
มันก็น่าจะช่วยให้แบบกลุ่มเขาเนี่ยมีความยั่งยืนทางการเงินได้และก็แบบสามารถไปทำอะไรเพื่อสังคมได้มากขึ้นด้วย
นะคะก็มีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องราวของการ หาช่องทางการขายสินค้าให้กับเขาตรงนี้เราทำยังไงคะเราไปติดต่อด้วยตัวเองเลยเหรอคะ
ครับ ตรงนี้ยังครับตรงนี้เราอย่างที่บอกคือไงปลาจะเพียรก็คงจะเน้นในเรื่องของการแบบขายผ่านช่องทางออนไลน์แล้วก็ในเรื่องของการแบบ
อืม
ออกขายตามงานอีเวนต์ซึ่งตอนนี้เราพยายามหา partner ที่เป็นอีเวนต์อยู่ซึ่งตอนนี้เราก็มีคุยไว้บ้างแล้วที่เขาจะมีการจัดอีเวนต์กันแบบสักเดือนละ2ครั้งแล้วก็จะอาจจะไปออกเป็นประจำ
อือฮึซึ่งที่ตรงนี้อาจจะเป็นคนจะแบบว่าให้ที่ฟรีเราหรืออะไรอย่างงี้เป็นการช่วยเหลืออีกทางหนึ่งก็สามารถทำได้
ก็ ครับอาจจะเป็นที่ฟรีหรือว่าอาจจะเป็นแบบ มีจ่ายเงินบ้างแต่ก็ในราคาที่เป็นมิตรกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึก็เหมือนกับเราเป็นสื่อกลางในการพูดคุยให้สำหรับชุมชนที่อาจจะไม่ค่อยรู้ว่าเอ๊ะการเข้าอิเวนต์ต้องทำยังไงบ้าง
ครับ
การทำการตลาดต้องทำยังไงการมี packaging ที่สวยงามมันสำคัญยังไง
ครับ ครับ ใช่ครับ
เรานำความรู้องค์ความรู้ตรงนี้แหละลงไปช่วยชุมชนนี้
ใช่ครับช่วยกลุ่มนี้เลยครับ
ช่วยกลุ่มนี้เลย
ครับผม
อันนี้คือไทยอาร์ม
ใช่ครับแล้วก็
อีกส่วนหนึ่ง
อะไรนะครับ
สุดท้ายก็คือมจรเหรอ
กลุ่มมจรใช่ครับเป็นกลุ่มตอนนั้นเป็นกลุ่มผู้ประสบภัยเขา
อะฮะ
ช่วงที่อยู่ที่ศูนย์พักพิงเขาก็มีการแบบรวมกลุ่มกันทำพวก สินค้าสำหรับพระสงฆ์ทำแบบเป็นย่ามพระสงฆ์ทำ
ค่ะ
ผ้าพันคอพระสงฆ์อย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
เขาก็มองว่าเอออยากจะแบบ ทำดีไซน์ให้มันดูเก๋ไก๋ขึ้นนะอีกหน่อยแบบไม่อาจจะไม่จำกัดอยู่แค่กลุ่มพระสงฆ์อาจจะเป็นกลุ่มคนปฏิบัติธรรมทั่วไปก็ได้
อืมอยากจะเพิ่มเติมตรงนั้นอันนี้คือโจทย์ที่เราได้รับมา
ใช่ครับผม ใช่ทำไงทำดีไซน์ให้มันดูสวยงามขึ้น
อือฮึ สำหรับตรงนี้เองถึงไหนแล้วคะมจร
ประมาณนั้น ตรงนี้เองตอนนี้เรายังติดปัญหาอยู่นิดนึงเพราะว่าเนื่องจากทางชุมชนเองพอหลังจากน้ำลดปุ๊บแต่ละคนก็แบบเริ่มมีการแยกย้ายตอนนี้เราเลยต้องมองรอให้จากทาง
อืม
ผู้ประสานงานชุมชนเนี่ยเขาสามารถรวมกลุ่มกันได้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อะฮะ
ครับ
นะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของความเป็นมาต่างๆก่อนแต่ว่าคุณผู้ชมต้องบอกว่าช่วงหน้าเนี่ยจะมาเปิดโอกาสช่องทางสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเป็นอาสาสมัครหรือว่าเป็นส่วนของชุมชนที่ต้องการความช่วยเหลือ อาจจะมีสินค้าที่ดีอยู่แล้วแต่ต้องการพัฒนาให้เพิ่มมากขึ้นพี่ๆเหล่านี้ล่ะค่ะเขาจะลงมาช่วยคุณเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ